มาถึงแล้วนะคะ
นมัสเต ทะเบียนรถอะไรอาริน
คนจากทั่วทุกมุมโลกจะไปที่แห่งนี้ แล้วเราจะไปที่นี่กันทุกคน เหลือองค์สุดท้าย เดี๋ยวจะดูว่ามาพร้อมโชคจริงหรือเปล่า
จริง
องค์ที่หินที่สุด และเป็นองค์ไฮไลท์สำคัญที่สุด พี่รินเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยเสียวมากเราเครื่องบินลำเล็กแล้วแล้วขับผ่านกลางพายุอ่ะเธอเรื่องหนึ่งในหนังอ่ะแล้วฉันชอบดู
เออ
Netflix สารคดีอ่ะภาพมาเลยอ่ะ
เออ
เราตายฉัน
แล้วชีบิวอ่ะไม่ยอมจองเครื่องบินลำใหญ่การบินไทยอ่ะนี่จองอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออ ครั้งแรกแล้วก็แบบ แล้วสงสารพี่โฟกัสอะมาอินเดียครั้งแรกแล้วมาเจอไฟบินแบบนี้อ่ะเข้าใจปะ
แล้วรู้ยังว่าจองโรงแรมยังไม่ได้เลยนะ
แล้วตอนนี้จองโรงแรมยังไม่ได้แล้วดูสีหน้าคนที่แบบ ตัวต้นเรื่อง สีหน้าตัวต้นเรื่อง
ดีใจมากฉันชอบ อันนี้เริ่มกลัวจริงแล้วใช่ไหม
กลัวจริงๆกูไม่ได้ acting
น่ากลัว acting หรอ
เขาได้อันนี้คือเมนูอะไรนะคะ ขออีกรอบหนึ่ง
มันเป็นข้าวแล้วก็เป็นพวกแกงกะหรี่ครับแล้วก็มีเป็นโรตีครับ
อ่ะพี่ พี่อลินชิมสิคะ
คือผมยังไม่ได้ชิมเลยยังไม่ได้
อันนี้มีเฉพาะไฟที่จะไปอินเดียเหรอคะ
ใช่ครับ
อืมถึงว่าเพราะว่ากลิ่นมันเป็นกลิ่นเครื่องเทศของอินเดีย
อุ้ย อ่า
คือมันเป็นแกงกะหรี่ เหมือนข้าวเหนียวชุบไข่แล้วก็มีเครื่องผสมของเครื่องเทศเข้ามา
ของเครื่องเทศอินเดียใช่
เป็นไงแม่รสชาติโอเคไหม
อินเดีย
ทำไมทุกคนเงียบ ทำไมทุกคนเงียบเขาบอก complain ได้นะ
งงมาก
กินไม่หยุดของจริง กินไม่หยุดของจริง
ไม่หยุดของจริง
ตั้งแต่เจอกันจนถึงตอนเนี้ย
ไม่หยุดปากเลยสจวตงงแล้วนะว่าทางสายการบินยังไม่ได้แจกอาหารว่างเลยทำไมผู้โดยสารท่านนี้ถึงมีอาหารว่างมาตลอด
มาถึงแล้วนะคะ ได้
นมัสเต
<laughs> ได้นอนไหมแม
โอ้โห
่
เพิ่งตื่นเลยค่ะ
อ่ะต้องตื่นละเพราะอะไรรู้ปะมีข่าวเซอร์ไพรส์
เออ
โรงแรมเต็มหมดเลยตอนนี้
เอา ทำไงดีคืนนี้
ก็คือตอนนี้ระทึกมาก ถ้าถ้าพี่บิวถ้าสมมติตมขอดูใบถ้าตตมขอดูใบใบจองโรงแรมทำไงคะเนี่ยแม่
นักเก็ตตานักเก็ตปะ ก็นี่ไงแล้วกด
อ่ะก็ดีไงกดแล้วเอานี่
โอเคเชิดๆเนาะ
my booking new new booking เอออ่ะเดี๋ยวเราจะเข้า
เอ อ
แต่นี้
ตมแล้วนะคะ
อันนี้ ฉันดีใจมากเลยฉันถึงแล้ว
มาแล้ว
นมัสเต
หลังจากที่พี่โฟกัสบอกว่าอยากมา
ตามหาผัวอินเดีย
อุ๊ย
ปกติก็ไม่ได้ง่อยภาษาอังกฤษนะ
แบบว่าสำเนียงใช่ไหม
แต่สำเนียงนางฉันฟังไม่ได้เลยขนาดฉันเปิด translate ให้นางแล้วนะ
ถ้าเซยังแปลไม่ออกใช่ไหม
แล้ว translate อ่ะยังแปลไม่ออกเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อินเดียค่ะ
ไม่แล้วฉันก็พูดแล้วนะว่า
คุณ
อันนี้ Ganesh Festival Ganesh
เออเออ
นางก็ไม่เข้าใจว่า Ganesh Festival อะไร
เออเออเออ
เออต้องบอกคเนชา
เอออ่ะทุกคน ตอนนี้คือว่าเรามาอยู่ตรงที่นิรันตาโฮเทลนะคะ ที่สนามบินอุ้ย
search Traveloka ก่อน แล้วนี่เลขห้องนะคะ นี่
สองสี่หกอุ้ยความรักเสน่ห์คำพูดคำจา
อ๋อ แล้วทุกครั้ง ใช่แล้วทุกครั้งที่แบบว่ามาอย่างเงี้ยเลขจะมานะ
เออ เอาแล้วเอาแล้ว อ๋อ คือห้องพักอะเหมือน feel ว่าคนที่แบบว่าจะบินไฟชงไฟเช้าก็มาพักที่นี่เลย จบจบรีวิวห้องพักสนามบินนะคะ อันนี้เราอยู่ที่สนามบินมุมไบเลยนะคะ เราไม่ได้ออกไปข้างนอกกันเนื่องจากว่าฝนตกค่อนข้างหนักมาก แล้วก็ที่พักในช่วงคเณศจตุรถีก็คือเต็ม แล้วก็ราคาก็คือ ห้าหกพัน เราเลยตัดสินใจว่าคืนนี้ดึกแล้วขอนอนที่นี่ก่อนแล้วกัน เข้ามาปุ๊บให้ดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำโอเคนะ มีไดร์มีอุปกรณ์ทุกอย่าง มียาสีฟงยาสีฟัน
เอามีเลยใช่ไหม
ดูสะอาดสะอ้านใช่ค่ะแม่มีเลยนู้นมีแบบว่าในส่วนของแบบครีมอาบน้ำอาบน้ำ shower gel ผ้าขนหนูเช็ดตัวอ่ะสุขภัณฑ์ก็โอเคเห็นไหมเพราะมันคือมาตรฐาน แต่ขนาดห้องก็ค่อนข้างเล็กนิดนึง ก็เหมาะกับสำหรับว่านอนชั่วคราวนะคะ มาค่ะเรามาเปิดกระเป๋าดูว่า การมาเที่ยวอินเดียเนี่ยบิวเตรียมอะไรมาบ้างนะคะ นี่คือกระเป๋าที่โหลดใต้ท้องเครื่อง จัดเอาไว้ในส่วนของเสื้อผ้าชุดนอนอะไรต่างๆเนาะไม้แขวนเสื้อสำคัญมากนะคะ เพราะว่าต้องใช้เผื่อบางทีชุดเราไม่พอแล้วอาจจะต้องแบบว่าได้ตากอย่างเงี้ยนะคะ กระเป๋าเครื่องสำอางเราก็จะเซตไว้เป็นแบบนี้เลยเป็นแบบเป็นบล็อกบล็อกเวลาหยิบใช้ก็จะแบบสะดวกสบายในการแบบค้นหาอะไรต่างๆพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เตารีดเธอฉันชอบมากเตารีดแบบนี่มีความแบบเล็กๆมินิมอลเหยื่อการตลาด TikTok เหมือนกัน <laughs> นี่เตารีดไอน้ำแล้วร้อยกว่าบาทงงยังไม่เคยลองใช้เดี๋ยวต้องลองปลั๊กสามตาสำคัญมากนะคะอินเดียจะใช้เป็นแบบว่าปลั๊กสองหัวหนีบๆแบนๆแบบนี้นะคะคล้ายบ้านเราแหละ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบเซตพวกแบบว่าทำความสะอาดใบหน้า สำลงสำลีอุปกรณ์อาบน้ำสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็หน้ากากอนามัยเอาไว้ใส่แบบกันฝุ่นนี่ขันไม่ได้เห็นไหมต้องมี ฟิโลเน่ฟิโลใจทั้งแบบกล่องเล็กกล่องใหญ่เอามาแล้วก็ฟิเจลลี่ เพราะว่า แป้งจุกๆอินเดียเตรียมตัวได้เลยหวีครีมกันแดดสำคัญมากนะคะมาอินเดียไม่มีกันแดดไม่ได้เพราะว่าผิวเกรียมกลับไปแน่นอนวิตามินต่างๆแบบบำรุงผิวไฟเบอร์ช่วยในการขับถ่ายไปเสริมจากตัวฟิตเจลลี่เข้าไปเนาะแล้วก็แบบคือที่บิวต้องมีไฟเบอร์ตัวเนี้ยอันนี้มันกินแล้วมันถ่ายเลยเพราะว่าบางทีกินแป้งเยอะแล้วมันท้องอืดอ๋อแล้วก็มีทิชชู่เปียกทิชชู่แอลกอฮอล์อะไรต่างๆนี่ก็เป็นกิฟต์ เผื่อแบบว่าต้องตากผ้าก็จะมีกิฟต์ ยี่สิบเอ็ดกิโลครับไม้เซลฟี่แล้วก็อันนี้รองเท้าแตะแล้วก็ถุงในการช้อปปิ้งซื้อจากอินเดียนี่แหละนะคะแล้วก็เอากลับมาใช้ ในทุกครั้งที่มา ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับ กระเป๋าที่โหลดส่วน กระเป๋าที่ carry on ขึ้นมาก็จะเป็นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอ่าเห็นไหมลมแล้วฝนตกหนักมากโดนอะไรประมาณนี้วิธี influ เอ่ยใจเอ่ยได้ ส่วนนักข่าวสาว
นี่
อ่ะ เอออุ๊ย
แม่ไม่เอามาแม่เลย
ใช้เหมือนกันเลยแม่
อ่า
ใน TikTok
คือมันจบมันได้ทุกอย่างอะมันเบาอะไรอย่างเงี้ยก็จะง่าย
เออ กดตะกร้าได้เลยนะคะ
One day later.
เอาละมื้อเช้าของเราที่อินเดียนะคะ Good morning ค่ะ นี่ ทานได้นะอาหารโรงแรม เดี๋ยวมาลองชิมดูรสชาติกลางๆนะต้องมีซอสคนไทยเป็นสาย love โซเดียม มื้อแรกอันนี้เคยกินอาหารอินเดียมาก่อนหรือเปล่าคะ
ไม่ค่อยเลย
อันนี้คือครั้งแรกมื้อแรกใช่ไหมเป็นยังไงเป็นยังไง
อร่อย ฉันว่าฉันฉันว่าฉันกินได้นะจริง
เออมามามาให้เริ่มเริ่มก่อนซึมซึมก่อนเดี๋ยวเขาเจอจริงๆจะกำลังจะตามมาต่อจากนี้
ความ culture เออ อันนี้เป็นแบบ welcome drink
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่อันนี้
ไม่หรือว่านี่มันเพราะอาหารโรงแรมหรือเปล่าเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเออ
อ่ะส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งแม่
รสชาติดีเลยแหละ
ใช่
A few moments later.
หลังจากที่เราหาที่พักกันมาแบบเกือบหนึ่งชั่วโมงเราก็ได้ข้อสรุปว่า เดี๋ยวจะไปเดินดูเพราะว่าในรูปเนี่ยบางทีมันก็ใช้แบบเพื่อการโฆษณานะคะมันอาจจะแบบมีเล่นตุกติกอะไรเอ่ยได้เพราะฉะนั้นกระเทยอยู่ง่ายกินง่าย
ใช่
ห้องแพงก็ไม่เอา ถูกไปก็ไม่เอา อีดอก ยากเหลือเกิน ยากไปหมด เอาล่ะ ตอนนี้เราเช็คเอาท์กันแล้วนะคะ ทริปหมากไฟ
เริ่มต้องเริ่มแล้วนะ
เริ่มต้นจากตรงนี้แหละ ความหันหรือหันหันหรือโหด มันจะเริ่มจากตรงนี้นะ เราจะไปแท็กซี่ซึ่งเป็นบริการของที่สนามบินตรงนี้อ่ะเดี๋ยวมาลองเช็คราคาดูว่าราคาเท่าไหร่ถ้าไม่แพงเราก็จะใช้บริการตรงนี้ เท่าไหร่แม่ หกร้อย
เท่าไหร่
หกแปดสี่โอเค
โอเค
จะมีลูกเล่นอะไรไหมทำไมมันถูกจังเลย เดี๋ยวมาดูซิ อินเดียมันชอบมีลูกเล่นนะ อ่ะเราได้รถแล้วนะคะทุกคนเป็นรถแบบไม่มีแอร์ในราคาหกร้อยแปดสิบสี่รูปี
สามร้อยบาทสามร้อยกว่าบาทอ่ะ
ถูกมาก แล้วนั่งชั่วโมงนึงนะ
อ่าก็หลับก็หลับ
เออ เฮ้ยน่ารัก
เขารู้ว่าเรามองเขา
เออเออ น่ารักนะ น่ารัก แม่เราได้แล้วนะ แล้วเรารีบไปทำไม
แต่เขารู้ว่าเรามองเขานะ
ทำได้แล้วนะ อันนี้ถือว่าได้นะ ถือว่าได้ละ
ได้ได้
ถามเพื่อนๆใน Facebook ว่าชีบิวมาอินเดียอยากให้ทำอะไร อ๋ออยากให้ทำคอนเทนต์จิกผู้ชาย ได้เลย เดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวขอแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆจึ้งๆก่อนแล้วเดินแบบว่า ให้ชายมอง เราจะเป็นทริปแบบตามล่าให้ ตามล่าหาชงอินเดียแบบหล่อๆเนาะอ้าว สรุปก็คือคันนี้แหละ เขาไปทำเรื่องทำราวอะไรต่างๆ What What your name?
ค่ะ
What your name? Santos. My name Beauty. Beautiful so much. <laughs>
แรงนะ
เออเห็นไหมฉันฉันได้สองคนแล้วนะเธอตั้งแต่เหยียบ
ยังไงมาแล้วยังไงล่ะมันนัด
ตั้งแต่ออกจากสนามบินเนี่ยได้เลย
ชื่อ
พวกเธอท้าผิดคนแล้วที่บอกให้ฉันทำคอนเทนต์จิกผู้ชายอินเดีย พวกเธอท้าผิดคนแล้ว เพราะฉันคือดาวอินเดีย
จะไปเลือกชุดแต่งงานดูแหวนกูสักทีวันวาเลนไทน์ปีนี้ไป
อ่านี่ไงลิปบิดนี่ไง
ไม่ได้ขายเลย ไม่ได้ขายให้น้องสาวเลย
นี่แล้วก็เขาบอกว่าคนเดียวชอบผู้หญิงปากแดงแล้วชอบคนใส่ชุดสีสดๆเริ่มเลยลิปบิดนี่
เออ เริ่มเลยเอา
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ
ดีนะที่เราเลือกแบบไม่มีแอร์อะเพราะว่า
ใช่ไหม
ฝนมันเพิ่งตกเสร็จแล้วมันก็แบบบรรยากาศคือแบบ อากาศดีมาก ป้าป้า bye bye Namaste. So very heavy. <laughs> ห้องพักของเรา Oh my god
เออเออแกอยู่เลยปะ
นี่พี่กัดแพ้ทางอย่างคนนี้น่ารัก You so handsome นะ
เออ
Butter.
โอ้นี่เขา กำลัง
What what your name?
เอามัน
อามันว้าอามั
อามันนะ
น อามัน you have girlfriend? Oh, you have girlfriend and and you want more?
ห้องนี้ก็อยู่ในราคาประมาณ สองพันสามร้อย บาทนะคะ โดยประมาณก็ถือว่าโอเคมากๆ ก็จะมีความเก่าอะไรเอ่ยใดแต่คือไม่เป็นปัญหา ขอให้แบบว่าห้องมันโปร่งๆ ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านดีนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันดีกว่าว่าตั้งแต่วันเดินทางจนถึงตอนนี้ ออกอะไรไปบ้างแล้ว ตอนแรกที่บิวนั่งรถแท็กซี่มานะคะ จากพระรามเก้าไปดอนเมืองเนาะ ตีเป็นเลขกลมๆนะ สามร้อย บาท ค่าตั๋วมา หมื่นห้าพัน กาแฟแบบจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บกินสตาร์บัคสามร้อยอุ้ย ยิบย่อยมากเลยนะ กินน้ำขวดละ น้ำขวดละ หกสิบ บาท น้ำที่สนามบินกินไปแบบสองขวด ก็อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นเครื่อง ซื้อน้ำกินอีก เอเวียงขวดละร้อยหนึ่ง ลงจากสนามบิน ก็มามีค่าโรงแรมเนาะ ค่าโรงแรมพี่พี่โบกัสเป็นคนจ่ายไปใช่ไหมคะแม่ ทิปคนขับรถไปร้อยหนึ่ง แท็กซี่เข้าเมืองมานั่งมานี่ หกร้อยแปดสิบสี่ รูปี แล้วก็ทิปเพิ่มไปอีกร้อยรูปี แล้วมีอะไรอีก แล้วก็ทิปปะปลายห้าสิบบาทนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ตีไปสักประมาณสามร้อยที่ทิปในห้องเมื่อกี้เนาะ ถึงอยู่เนาะและที่พักของเราสำหรับ สี่ คืนที่จะอยู่ที่ห้องนี้ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รูปี ก็ตีเป็นเงินไทยแบบกลมๆ ง่ายๆ ก็คือ หกร้อย บาทนะจ๊ะทุกคน ซึ่ง เอ้ย ไม่ใช่สิ กูเบอร์ หกพัน บาท อันนี้คือประมาณนี้ก่อนนะคะ ค่าใช้จ่ายเดี๋ยวจะมาแบบว่าขึ้นให้ดูว่าทริปเนี้ยในแต่ละวันแต่ละวันเราใช้จ่ายกันไปกี่บาท ถ้าเพื่อนจะมาเที่ยวจะได้วางแผนเรื่องการแบบว่าจัดสรรเงินต่างๆเนาะ ร่างแล้วเรียบร้อยเธอเอาดูสิวันนี้จัดเต็มปากแดงไปอีกดิ เป็นสาวอินเดียแล้วนะคะ
อ่ะเราต้องถ่ายรูปถึงงานถ่ายรูปถึงงาน
เดี๋ยวตอนนี้เราจะออกไปตามซุ้มต่างๆ ที่มีการจัดพิธีบูชาพระพิฆเนศนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศช่วงกลางคืนของแต่ละซุ้มเป็นยังไง แล้วก็บรรยากาศของเมืองมุมไบเป็นยังไงบ้างนะคะ
กินไก่ครั้งแรก
ฉันไม่กินเนื้อแกะว่ะ เธอกินเลยนะ
จริง
เราทำหน้าเครียดนะตอนสั่งนะ
อร่อยมาก จริง
มัน texture ยังไงคำว่าอร่อยมันมีความนุ่มมันเป็นเป็นน้ำ
มันปุ๊บปาก
มันเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
มันเซอร์ไพรส์มันเข้าปากแล้วมันละลายเลย
อ่า กินกันไม่หมดนะทุกคน พอรู้ปะ นี่ทำพิษแล้วเนื้อแกะคืออร่อยมากละลายในปากสุดๆ
ว่าไงลูก ว่า
อันนี้ห่อกลับได้ไหมเสียดายมากเลยอะ
ได้นะ
สองร้อยกว่าบาท แล้วเนื้อสลัดไก่
ไปให้น้องหมาน้อง
เมื่อกี้โกให้
เนี่ยไม่หมด
แมว
ย่าไปพันหนึ่งแล้วอ่ะเอาอีกเหรอ
เราไม่น่าเลย ต่อไปฉันไม่กินแล้วนะ
อ๋อ ฮะ
กินข้าวไม่หมดอีกแล้ว
อะไรนะ
พี่อลีนมือนี้เท่าไหร่ครับ
สองพันหกร้อยยี่สิบห้ารูปีครับ
ว้าว โอเค กินแบบฉ่ำมากยายโบกัสโดนไปแล้วนะคะหนึ่งหลังจากที่เดินมาปุ๊บแล้วเจอนี่ตักเลย ตอนแรกโดนไปเก้าร้อย เก้าร้อยแปดสิบรูปี ต่อไปต่อมาเหลือสี่ร้อยรูปีนะคะ ก็ประมาณสองร้อยบาทไทย แวะทุกช็อปที่เป็นของกิน หนุ่มๆอินเดียแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปนะ thank you bye bye แต่กระเท
ไปค่ะ
ยอ่ะไม่ฟังอยู่แล้วปะไม่เชื่ออยู่แล้วมันต้องไปเจอด้วยตัวเองเขาเตือนแล้วนะว่าเธออย่าไป
ไป เพราะเราเขาไม่ได้เราไม่เข้าแต่เขาได้ไปก่อน
ใช้เวลาในการยืนรอถึงสองวันเต็มๆเขาถึงบอกว่า
ห้าสองสาม
ให้รออีก สี่ถึงห้า วันไหมแล้วคุณค่อยไป
ถ้าเราจะไปองค์อะไรนะองค์อะไรนะ
ลาบาทซึ่งเป็นองค์
องค์ลาบาสโอเค
signature ของพิธีคเณศจตุรถี
ของงาน ทะเบียนรถอะไรอาริน
คนจากทั่วทุกมุมโลกจะไปที่แห่งนี้แล้วเราจะไปที่นี่กันทุกคนเราไปดูว่า
ห้าสองสามเก้า
นี่ไงนี่ไง
เราจะใช้เวลากี่วันในการไปองค์ลาบาทนะคะได้รถแล้ว
โอเค bye bye see you tomorrow กระบะไม่
อ่ะตอนนี้นะคะเรามาที่บริเวณใกล้ๆกับองค์ lalbaugcha raja ซึ่งมีซุ้มประตูทางเข้าสวยมากที่เซอร์ไพรส์คือตอนแรกอ่ะเราขับผ่านตอนช่วงเย็นใช่ไหมพี่โบกัสนางก็แบบ pan กล้องไปนะเนี่ยเดี๋ยวจะแวะมาที่ซุ้มตรงนี้แล้วก็นึกใจจะได้มาเหรอพี่โบกัสตรงนี้ที่ไหนก็ไม่รู้ปรากฏว่ารู้ไหมวันนี้ตอนเย็นเราตัดสินใจจะมาองค์ลาบาทแล้วแท็กซี่ก็เลยจุดที่จะต้องส่งอ่ะแล้วก็เลยมาจุดที่ประตูตรงเนี้ยแล้วก็ปล่อยเราลงมาซึ่งปรากฏว่าตอนนี้เราก็มาอยู่ที่นี่แล้วเออแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า <laughs> ที่นี่มีอะไรแต่ว่าที่ชอบคือมันเป็น feel งานวัดเลยทุกคนแล้วก็มีชิงช้าสวรรค์ด้วยอุ้ยเราดูชิงช้าสวรรค์หมุนดิ
นี่มันเป็นเหมือนกัน
ได้ข่าวว่าจะมาองค์ลาบาทแต่ว่ามาม้าหมุน
ใช่มาเจอ
แวะมาที่นี่
แล้ว
เหมือนงานวัดอะไร
ก่อน
งานวัดไทยไม่เล่นไม่ไปแต่มาอินเดียมา
กัน
enjoy ทุกอย่างงงไหมเข้า
ใช่
จิ
มาข้างในเรารู้สึกแบบใจฟูมากเลยเนาะ
จริง
รู้สึกแบบเออ happy อ่ะ
เรื่องความบังเอิญอ่ะ
จริง
จริงๆนะคะ
ความบังเอิญอ่ะ พี่บิว
อ่ะ
จะบอกว่าประทับใจมาก แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาซุ้มนี้นะคะ ด้วยความที่มาอินเดียบ่อยแล้ว ช่วงคเณศจตุรถีแล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่มาซุ้มนี้ก็สะอาด
อ่า
มีการรับรองที่
แล้วเราชอบนะเห็นไหมเขาเขาเป็นเกี่ยวกับสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยเห็นนะ
สะอาดครับโปร ใช่ เป็นปาง เป็นปางอวกาศสายฟ้า
เป็นดีดีอ่ะ
เออ
ชอบชอบอ่าไปดู
เนาะ แต่ตอนเนี้ยทุกคนออกมาจากซุ้มปุ๊บก็มาเจอกับนี่แม่เราต้องเล่นนะ
อยู่ๆก็มาเจอสวนสนุ ก <laughs>
สวนสนุกอินเดียเออสาวอินเดียเข้ามาทักทายคุยนู่นนี่นั่นคุณมาจากไหน
น่ารักนะเออน่ารัก
พอบอกว่ามาจากกรุงเทพที่ถามอะไรรู้ปะ
เออ
You know Lisa Blackpink น่ารักมากเย้เปิดประสบการณ์มากตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนสนุกอินเดียหรือว่างานวัดอินเดียและเราก็กำลังจะเล่นเครื่องเล่นนี่โอ้มันใหญ่มากเลยนะ
เออ
ยังไงล่ะพี่การ
เธอมันไม่ประตูฉันลงแล้วนะ
แม่เราถ้าเราตกอ่ะ
มันไวมากเลยนะ
ตรงนี้ได้เลยนะเราสามารถอุ้ยเราดูไวกิ้งสิแม่ขึ้นสูงอยู่นะ
โอ้โห
อ่ะ
ตัวใหญ่ ถือปืนอย่างนี้เหรอ
ที่นั่งคนเดียวอ่ะ ไม่มีใครนั่งด้วยเลย
You from Korea?
ฮะ
Are you from Korea?
No, Thailand, Bangkok, Thailand, yes.
Oh my God.
สวัสดีค่ะ คือร้อนมาก เพราะว่าเครื่องเล่นมันไม่ออกอ่ะทุกคน แล้วมันรออยู่ตรงนั้นคือนานมาก แล้วมันก็คือร้อนมากไม่มีลมเลยในนี้อุ๊ยเด็กยังไม่กลัวเลยอ่ะ เด็กยังเล่นอ่ะ แล้วถ้าฉันกลัวอะ อายเด็กนะ
น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก มึงไม่เอาแล้วจริงๆมีการร้องกลับร้องกลับแบบ
นี่แหละกูมาทำอะไรอ่ะกูมาทำอะไร
บิวตี้กลัวไหมคะเมื่อกี้
กู แม่มันเกินคำว่ากลัวมันแบบ
แล้วมึงอยู่คนเดียวด้วยเนาะ
เขา แล้วเอียงอย่างเงี้ย
ไม่บิวตี้นั่งคนเดียวเหรอ
ใช่ แม่มันล่วงได้เลยนะ
ใช
จริง
่
แล้วหนูรู้ว่าเขาไม่กลัวไม่ห่วงชีวิตไม่อะไรกันหรอ
เออ จริง
เขาไม่กลัวตกกลัวอะไรหรอ
แล้วจะบอกว่ากระเช้าข้างๆเป็นผู้ชายกับผู้หญิงอินเดียนั่งด้วยกันแล้วแบบ นั่งอยู่ ไม่กลัวว่า
เขาชิลมากเด็กเด็กนั่งข้างๆกูเด็กอยู่เงี้ย
เขา
แล้วกูแบบแล้วกูคือกูกูกลัวมากอ่ะ คือเรากลัวว่ามันจะตกแต่คนอินเดียแบบชิลเหมือนเป็นเรื่องปกติเธอเขาชอบความตื่นเต้นกันหรอหรือว่ายังไงอ่ะฮะ ฉันงงนะตอนเนี้ยฉันงงมากหรือว่าการไหว้พระไปไหว้ตามซุ้มต่างๆอ่ะน่าจะเหมาะสำหรับเราละการเล่นเครื่องเล่นน่าจะไม่เหมาะกับ กระเทยวัยสามสิบห้าอัพอย่างเราละ งั้นเราต้องเกลก่อนหนึ่งว่ามันจะมีคนตกตายไหม
อ่ะก็ในคลิป TikTok ไง
มีหรอ
มีเครื่องเล่นอินเดียที่เด็กหลุดลงมาไป
ว้าย
search ดูเลยค่ะ
ชิงช้าสวรรค์เนี่ยนะ
มันจะเป็นพวกเหวียงเวียงอ่ะ พวกไอ้ล่มล่มเหวียงเวียงเนี้ยเหวียงเวียงอ่ะอืมแล้วก็หลุดปึ๊บ
หรอ เออเราดีเรามีชีวิตรอดอ่ะ เออ โอ้ยอย่าหาทำ พี่อรินอ่าน่ารักอยู่นะ so cute so handsome พี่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 โบกัสอรินได้ผู้ชายแล้ว
อ่า
เฮ้ยมากับแฟ นมากับแฟนก็ไม่บอก
เขาถ่ายรูปเขาถ่ายรูป
อ่าอันนี้เป็นธีมของพระมหากษัตริย์
โอเค อ๋อนี่เป็นทีมพระมหากษัตริย์นะคะ
ฉัตรปตีชีวจี
อ๋อสัตว์ปฏิชีวจี
มหาราช อันนี้เป็นซุ้มที่สองที่เราเข้ามา Mumbai Cha Raja เป็นไงบ้าง
มามาทันอาราตีเลย
มาถึงเวลาอาราตีแบบ
จริง
พอดีอ่ะช่วงเวลาก็คือสองทุ่มเออหนุ่มอินเดียนะจ๊ะ
ก็คือแบบ ได้ไง
เออ เร็วแม่แม่โฟกัสหันไปจริงเร็ว เออได้หนุ่มอินเดียนะจ๊ะ อันนี้ก็คือเตจูกัญญานะคะเดี๋ยวจะเข้าไปสักการะด้านในกันค่ะเป็นอีกหนึ่งซุ้มไฮไลท์ของงานเทศกาลคเณศจตุรถีเลยค่ะ เตจูกัญญานะคะ เราได้เข้ามาที่บริเวณด้านในนะคะแล้วก็ได้มาแตะที่พระบาทขององค์เตจูกายะเลยนะคะ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแนวนอน
เข้าใจหรือยังว่าคำว่าคนมันมาพร้อมโชคมันคือยังไง
เออจริง จริง
ง่ายไปหมด
ใช
อยาก่ได้อะไรหรออยากทำอะไรหรอคือเรื่องจริงนะทริปเนี้ยเอาดีๆเหลือองค์สุดท้ายเดี๋ยวจะดูว่ามาพร้อมโชคจริงหรือเปล่า
จริง
องค์ที่หญิงที่สุดและเป็นองค์ไฮไลท์สำคัญที่สุดก็คือองค์ลาบาทซึ่ง เขาบอกว่าใช้เวลาสองวันในการต่อแถวเพื่อจะเข้าไปสักการะองค์เพราะว่าเป็นองค์ไฮไลท์แล้วก็คนที่ศรัทธาองค์ลาบากจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางเพื่อที่จะมาสักการะในช่วงคเณศจตุรถีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ กูงงว่าคืออะไรวะ
เกิดอะไรขึ้น
อะไรวะ
บิลเลียนแนร์
มึงกูงงมากเขาถ่ายรูปคนรวย
อ้าว
กูก็นึกว่าอะไรโอ้ พระเจ้าช่วยว่าไม่มีคน เดี๋ยวบอกอุ๊ยเราโชคดีเนาะไม่มีคนเลยพอเข้ามาข้างในเท่านั้นแหละ เท่านั้นเลย คนเยอะมากเรากำลังจะเข้าไปถึงด้านในองค์ลาบาชา lalbaugcha raja แล้วนะคะ ซึ่งเราก็ได้ในส่วนของ Fast Lane ซึ่งถ้าเราอยู่ด้านนอกอ่ะป่านนี้ยังไม่ถึงนะทุกคน เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะขอให้ทุกคนได้รับพรจากองค์พระพิฆเนศร่วมกันนะคะ ขอพรร่วมกันเลยนะคะทุกคนนี่คือองค์ lalbaugcha raja ซึ่งเป็นองค์ไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะทุกคนแล้วเราก็จะได้รับพรร่วมกันไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ได้มาพักนะคะที่ด้าน ทุกคน ออกมาแล้วนะคะ สรุปเราใช้เวลาที่เนี่ยประมาณน่าจะเกือบชั่วโมง คือไม่ถึงชั่วโมงอะเนาะ คือแป๊บเดียวมากๆนะคะ แล้วก็ได้ไปถึงด้านหน้าด้วยแบบ fast lane ก็คือถือว่าเป็นความโชคดีของเราแล้วแหละ แม้ว่าจะไม่ได้ไปแตะที่พระบาท
A few moments later.
กลับมาถึงห้องพักแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็คือแบบ mission complete มากๆ เกินคาดละสุดๆเลยวันนี้ ค่าใช้จ่ายที่เราใช้จ่ายไปทั้งหมดเนี่ย เราใช้เงินกลุ่มเนาะ
ใช่
เอาอุ้ยวันนี้ใช้จ่ายเยอะมาก ประเดิมเลยเดินออกจากซอยปุ๊บ เจอร้านอาหารเมดิเตอร์เรเนียน เป็นร้านแบบเล็กๆนะ ร้านไม่ได้ใหญ่ ก็สั่งแบบเนื้อแกะเนื้ออะไรเอ่ยใด เช็คบิลมาทั้งหมด สองพันหกร้อย แอบตกใจนะ เพราะว่าทริปนี้ตอนแรกตั้งใจจะประหยัดไง ค่าแท็กซี่ สามร้อย ไปและกลับนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวอาบน้ำอาบท่าแล้วก็พรุ่งนี้จะมาวางแผนว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงกันดี คร่าวๆก็คือว่าน่าจะไปเดินช้อปปิ้งเป็นวันเสียเงินนั่นเอง เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ บาย อุ๊ย ลืมไปก่อนนอน ต้องนี่ ฟิโลเน่ เราจะต้องกินเพราะว่าเราต้องใช้แบบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหน้า ผิว ผม สมอง กำลัง คือถ้าไม่มีฟิโลเน่อะมาต่อสู้กับอินเดียไม่ได้นะคะ กระเทยวัย สามสิบห้า ที่ไม่มีฮอร์โมนอ่ะเธอ จะไม่มีฟิโลเน่คือจบนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องฟิโลเน่สองแคปซูลเท่านั้นนะคะ ก่อนนอน เมื่อกี้เพิ่งทานข้าวเสร็จก็จัดเลยจ้า นี่ เคล็ดลับว่าทำไมชีบิวสตอรี่มันลุยจังเลย มันไปบุกอินเดียแต่ละท้องแต่ละที่ไหวได้ไง เอาแรงที่ไหนก็นี่เลยค่ะ ต้องเติมฮอร์โมนและอาหารผิว ต่อให้แดดหนักแค่ไหน ต่อให้ต้องทรมานทรหดแค่ไหน เราก็เอาตัวรอดได้และผิวก็ที่สำคัญเห็นไหม ก็ยังสุขภาพดีอยู่เธอ ฉันจะ adventure มากแค่ไหนก็แล้วแต่ ต้องกินนะคะ พี่คะ กินไปแล้วมันชอบติดคอ กินน้ำตามเยอะๆนะ แบบไม่ใช่กินแค่นิดเดียวพอยาลงไปแล้วหยุด ให้กินน้ำตามเยอะๆ กินน้ำตามเนี่ยช่วยหลายอย่างมากเลย สุขภาพดีด้วย ผิวดีด้วย ยาไหลลงไปได้เร็วแล้วก็คล่องมากขึ้นด้วยนะคะ อ่ะทีนี้จบครบสูตรแล้ว เหลือไปคลีนหน้าอาบน้ำแล้วก็ ฉันดีใจ ฉันจะได้นอนแล้วเธอ หลังจากที่เหนื่อยมานาน ไปแล้ว ทีนี้ไปจริงแล้ว บาย เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ ง่วงไง หาขนมกินแล้วล่ะ คือตำนานของจริงนะ อ๋อ ฉี่เท้า
ไม่ดูขนมคือจำได้ว่าซื้อขนมมาสองอย่าง
นึกว่า
ก็เลยแบบ